ซื้อตอนนี้ประหยัดไปเป็นแสนเลยเพราะว่าออกห้างป้ายแดงอยู่ที่1.6 ล้านแต่ลูกค้าได้คันนี้ไปโฉมเดียวกันกับในโชว์รูมไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นที่สำคัญยังมี warranty เหลือ นี่เลยค่ะกับคันนี้เลย Mazda CX-8 เครื่อง 2.5 นะคะ ปี 2021 ตัว SP SUV คันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ 1,50,000 บาท ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านนะคะ คันนี้ไมล์ 20,000 กิโล ที่สำคัญยังมี warranty เหลือจนถึงปีหน้าเดือน 5 นะคะ คันนี้ได้เข้ามาเป็นสีแดงสีเดิมทั้งคันนะคะ ชอบโลโก้มาก ๆ เลยโลโก้ Mazda นะคะ ด้านในก็จะเป็นสีดำ piano black นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์จุดรักษาความปลอดภัยด้านหน้าถึง 4 จุดเลยสำหรับตัวนี้นะคะ มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยเลยคันนี้คือครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดรักษาความปลอดภัยสภาพรถ แล้วที่สำคัญลูกค้าได้ในราคาที่สุดประหยัดด้วย ในส่วนของแม็กของเขานะ เป็นแม็กลายใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อยตัวปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 19 นะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งาน ตัวใหม่ Minor Change นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวเปิดนะคะ ก็จะมีในส่วนของ keyless มาให้ด้วยที่สำคัญไม่พูดไม่ได้นะคะสำหรับตัวกระจกเขาจะมี Bird Eye View มาด้วยนะคะ คันนี้ก็คือรอบคันเลยนะ ในส่วนของตัวกล้องนะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะ มีตัวกันกระแทกแบบนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมกันรอยแบบนี้มาให้ด้วยกันสาดนะคะ อันนี้เดิมๆของศูนย์ แล้วก็จะเน้นโครเมียมมารอบคันแบบนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะลูกค้ามา นี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ Mazda CX-8 เป็นตัว Skyactiv นะคะ คันนี้เป็น Skyactiv G นะ เป็นเครื่องเบนซิน 2,500 นะคะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบด้านหลังด้านท้ายนะคะ เซ็นเซอร์มา 4 จุดเหมือนกันตัวไฟนะชอบมากๆ แล้วก็จะเป็นไฟ change แล้วด้วยนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมดำมานะคะ ออกแนวหรูหราแล้วก็สปอร์ตไปในตัวเลยนะคะ แผ่นรองอันนี้เดิมๆมาจากศูนย์นะคะ เป็นเบาะ3แถวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะ3แถวแบบนี้เลยนะคะ SUV ไปกันแบบครอบครัวเยอะๆแบบนี้ได้เลยนะคะขนคนขนของคือสะดวกแน่นอน ตัวน็อตไม่เคยขยับ4อาร์คนะคะ ที่มาจากศูนย์บริการนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้คือได้ไปคือเดิมๆทั้งคันนะ มาเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะปะมาค่ะ เรามาดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวปี 2021 แล้วเนาะ อันนี้เป็นตัว push start แล้วเรียบร้อยนะคะโอ้ไม่อยากจะพูดเยอะเลยเข้ามาคือข้างในนี่คือกลิ่นใหม่ยังอยู่ภายในคือกริบมากสำหรับคันนี้ เราเลื่อนมาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่า คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีแอร์ 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ เลือกปรับใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของอุณหภูมิเนาะเราก็จะมีลายไม้นะคะ ช่องใส่ของปกติเลยค่ะ ลูกค้าค่ะจอเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ สาวกมาด้านะ จะเข้าใจเลยจอนี้เป็นเหมือนกันหมดที่ไม่เปลี่ยนก็คือตัวจอเนี่ยแหละเนาะแล้วก็เฉพาะคนขับเนาะก็จะทราบเวลาเราหมายถึงว่าออกตัวนะคะ จะโชว์เรื่องของความเร็วนะคะ ตรงนี้เนาะหรือว่าลูกค้าดูจากจอด้านหน้าก็ได้นะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เลื่อนลงมานิดนึงเป็นโหมดแอร์ลูกค้าเลือกปรับใช้งานกันได้เลยเป็นโหมดออโต้แล้วนะคะ นี่คอนโซลกลางที่ชอบมากหรูหรามากสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้มาในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็จะมีโหมดให้ลูกค้าเลือกใช้งานเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าที่ให้มาจอย controller นะคะ ที่ปรับเสียงก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ ช่องใส่แก้วน้ำที่พักแขนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะที่พักแขนเนาะอันนี้เขาก็จะเลื่อนเปิดได้นะคะ 2 จุดเลยนะ ด้านในก็จะมีจุดเสียบ USB นะคะ แล้วก็AUX แล้วก็จะมีที่เสียบเป็น SD card นะคะ ที่เขาให้มานะสำหรับคันนี้นะคะ ช่องใส่ของคือกว้างมากนะ ส่วนลูกค้านะคะที่อ้าว power outlet มีหรือเปล่ามีเหมือนกันแอบซ่อนไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างสุดเลยตรงนี้นะคะ มาด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัย 3 ก้านพวงมาลัยทรงสปอร์ต พวงมาลัย multifunction เลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ฟังก์ชันการ control นะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็น i-stop นะคะที่เขามีให้มาด้วยนะคะ มาเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่า จะเป็นเบาะหนังเดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ ลูกค้าแล้วก็ดีไซน์เบาะมาแบบเรียบหรูดูดี เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า2ฝั่งนะคะคันนี้ไม่ช้ำไม่โทรมแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เพดานด้านบนของเขานะ อันนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตเลยลูกค้านะคะ ใช้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติส่วนด้านหลังนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูการนั่งไปดูความเรียบร้อยกันดีกว่าค่ะ ว่ามันกว้างแค่ไหนปะมาค่ะเราเข้ามานั่งด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งคนนั่งเนาะด้านหลังนะคะ อันนี้แถวที่2นะคะ ก็จะมีที่พักแขนที่เขาให้มานะคะโอ้โหเบาะตึงมากลูกค้าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยแล้วกันนะส่วนด้านหลังนะคะ มีที่เสียบ USB มาเหมือนกันนะคะโหมด Air Auto เลือกปรับใช้งานได้เลยนะคนใช้งานสามารถสั่งการได้เลยนะคะ คนนั่งหลังเนาะไฟนี่เขาอยู่ครบทุกจุดเลยสำหรับคันนี้นะคะ การนั่งของเขานะก็คือหมายถึงว่าเบาะหลังนะคะ ก็จะ ดีไซน์มาให้แบบมันสูงกว่าเบาะหน้านิดนึงซึ่งเวลาลูกค้านั่งในที่ที่แบบว่ากว้างๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะเวลาเราขับเคลื่อนรถอย่างเงี้ยก็คือไม่เมาแน่นอนนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีไซน์มาแบบดูดีเลยแล้วกันใครที่ชอบ Mazda CX-8 นะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วเราบอกเลยว่าราคาตอบโจทย์แน่นอน สภาพราคาลูกค้าเข้ามายังไงถูกใจนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79%รับไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้คันนี้ไว้ใช้งานไอบอกเลยว่าตอบโจทย์นะ ยังไงไอฝาก Mazda CX-8 คันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย